เอาปิดไฟ
ปิดไฟเลยนะ
เอาไอ้
เขาว่าเขาน่าจะลงไปข้างล่างปะ เขารู้ปะเนี่ย
ไม่เปิดประตูให้หน่อย
ให้บอยลงไปข้างล่างแน่เลย อดีตเปิดได้เลย
เขาได้ยินปะ เขาไม่ได้ยินอ่ะ
เดี๋ยวเขามาได้ยิน
เฮียบอย เฮียบอย
อ่ะเขากลับเข้าห้องมาแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเรียก
เขาว่าเขากลับเข้าห้องไปแน่เลย
Happy birthday
Birthday to you.
รู้อยู่แล้วกี้ใครได้กลิ่นเทียน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เบอร์คู่ โอ้ให้มีความสุขเยอะ
เป่าไว้เลยนะ โอ้โหให้สุขภาพแข็งแรง ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงในบ้านแข็งแรง คุณแม่แข็งแรง วันใหม่เฮียพัฒน์เฮียหน่องเฮียบอย
ๆอ่ะรับหน่อยรับหน่อย
เฮงเฮง
อ่ะ
ต่อพร้อมกันวันใหม่หนึ่งสองสาม
โชคดีโชคดีโชคดีเฮงเฮง
ขอบคุณครับเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟทำไม
เปิดสว่างสว่าง
เปิดอ๋อ นี่มันโกดังชัดๆ
หน้าแม่ ไม่เห็นเห็นแค่ประตูหน้า
กำลังเก็บของ ขอบคุณครับ
ไปได้
Thank you.